สนับสนุนโดย Operation บิม การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
เห็นภาพเลยนะฮะทุกวันนี้ ยังมังคุด น้ำมังคุดแล้วก็บิม
ครับผม ตอนนี้ผม
อืม
ผมจะว่าที่ผมได้โบนัสตามมาคือผมได้หัวเข่าขึ้นมา
ได้หัวเข่าที่แข็งแรงด้วย
คือหัวเข่าผมเคยประสบอุบัติเหตุเมื่ออายุประมาณสิบห้าปี
ครับ
เมื่อสี่สิบปีที่แล้วตอนนี้ผมห้าสิบสี่แล้ว
อืม ครับ
นะครับตอนนั้นผม สมัยรุ่นๆน่ะชอบเล่นกีฬาเล่นฟุตบอล
อืมอืม
แล้วก็เตะ คือสวนหน้าแข้งกันนะครับ
ครับครับ
แล้วผมหัวเข่าหลุด
อ่าฮะ
ช่วงนั้นสมัยโบราณนะไม่รู้ว่าหลุดแล้วทำไงแล้วก็ไปให้หมอโบราณเขาจับจับจับ
อ่า ก็จับบิด
พอจับบิดจับอะไรให้เข้ากันแล้วก็เดินกระเพกเข้าบ้านได้ก็โอเค
อ่า
พอตอนนี้มันมันไม่เข้าร่องมันนะครับ
ครับ
คือนานเข้านานเข้าเนี่ยผมรู้สึกว่าเดินไม่สะดวก
อืม
เวลาไปนั่ง ไปนั่งกับพื้นเวลาเป็นฟังพระเทศน์พระอะไรนานๆเนี่ย
ครับ
สักห้านาทีสิบนาทีรู้สึกว่ามันมันปวด
อืม
มันปวดแล้วจะจะลุกไม่ขึ้นก็ต้องใช้เท้าเหยียดก่อน
ครับ อ่า
อ่าเพราะงอไม่ได้
ครับ
เวลาคุกเข่าไหว้พระเนี่ยไม่ได้โดนพื้นไม่ได้ตัวเนี้ยนะครับมันก็เลยปวดตอนนี้พอผมมาสังเกตเอ๊ะทำไม
ครับ อืม
ช่วงนี้ที่เรา ทานมังคุดมามาปีกว่าเนี่ย
ครับ
ทำไมเราไม่มีอาการปวดตรงนั้นด้วย
อืม
เวลาเราไปนั่งคุกเข่าไหว้พระเนี่ยเราขาเอาเท้าเนี่ย
สบายมาก
ตั้งพื้นได้ไม่ปวดไม่ไม่เสียว
อืม อืม
ผมก็เลยว่ามันเป็นโบนัสตรงนี้ให้มาครับผมด้วยผมสุดสุดยอดนะเบาและไม่บ่นแล้วครับ
ไม่ปวดหัวเข่าแล้วด้วย
ครับแล้วก็ริดสีดวงก็สบายนะธรรมดานะครับตัวนี้หายถือว่าหายเป็นปกติแล้วครับ
ไม่ต้องผ่าไม่ต้องอะไรเลย
ไม่ไม่ไม่ต้องผ่านะครับคือผมรู้จักกับญาติญาติผมทุกคนนี่ทุกคนสิบคนที่ผมรู้จักญาติเขาด้วยญาติผมด้วยเป็นริดสีดวงทุกคนเลย
อืม
บางคนไปผ่าตัดแล้วด้วยไปผ่าตัดมาครับแต่ผม
ก็กรรมพันธุ์เนี่ย
ผมไม่กล้าไปผ่าแต่ตัวนี้
เป็นพฤติกรรมที่มันเป็นกรรมพันธุ์กัน
ตัวนี้ทุกมัน มันดีแล้วหมดแล้วขับถ่ายดีทุกตัวนี้ตื่นขึ้นมาหกโมงเช้านี่ผมเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวสามนาทีห้านาทีเรียบร้อยแล้วครับ
เออ อืม
สมัยก่อนที่ผมเป็นหนักๆเนี่ยต้องครึ่งชั่วโมง
อ๋อ
คือถ้าผมเข้าแล้วจองห้องน้ำเนี่ยลูกเมียไม่ไม่ได้เข้าแล้ว
ไปโรงเรียนสายอะ
ครับคือผมจองห้องน้ำอ่ะผมก็เลยว่าเอ้าเข้าเข้าก่อนนะถ้าพ่อเข้าได้ไม่มีสิทธิ์เข้ามาเนี่ย
<laughs> เออ
อ่าทุกวันนี้ผม happy มากครับสุดสุดยอดเลยครับ
ครับ ชีวิตม
ครับผีม
คุณภาพที่ดีขึ้นนะครับ
ยอดนะครับ
เข่าเข่าที่หายไป มีกินอย่างอื่นนอกจากน้ำมังคุดด้วยไหม
ไม่มีครับผมว่าเป็นเพราะผมรู้ว่ามันมันเสริมสร้างกระดูกอ่อนอะไรก็ที่คุณภาพพวกนี้มานะครับจะ
อธิบาย ครับ
อ่า
ทำจาก
ใน การวัดเลือด เม็ดเลือดขาวของคนที่กินน้ำมังคุดวันละหนึ่งซองเป็นเวลาสิบห้าวัน
ครับ อืม
แล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาวัด เราก็พบว่ามีการเพิ่มขึ้นของเม็ดเลือดขาว T-reg
ครับ
ไอ T regulatory cell เนี่ย
อืม
ที่มันเป็นตัวควบคุม
ครับ
แล้วมันจะไปกด ที เอช สอง ซึ่งเป็นต้นเหตุของอาการแพ้ภูมิตัวเองนะครับก็อาการแพ้ภูมิตัวเองไอ้ข้อเข่านี่ที่เสื่อมเนี่ยก็แพ้ภูมิตัวเองอย่างหนึ่งนะครับ
อืม ที่เจ็บ อืม
แล้วคนที่เป็นแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยถ้าหากว่ามี ที เอช สิบเจ็ด สูง
ครับ
อาการจะรุนแรงขึ้น
อืม
เราก็พบว่าน้ำมังคุดเนี่ยกินเข้าไปวันละซองจะกดทั้ง ที เอช สอง ลด ที เอช สอง และลดที
อืม
เอช สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นอาการแพ้ภูมิตัวเองข้อเข่าอักเสบที่หายไปจากการกินเนื้อยา
อืม
น้ำมังคุดต่อเนื่อง
ครับ
ก็เป็นเพราะเหตุนี้นี่เองนะครับ
อืมเอาล่ะครับวันนี้ happy ดีนะครับครับผมขอบคุณทั้งคู่ครับ
Operation บิม หรือ Balancing Immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation บิม ไม่ใช่ยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ